วิ่งหนี ดูท่าวิ่งหนีปวดหัวแทน นี่เราตื่นมาอยู่แถวริมทะเลสาบนะครับ ก็มีแผ่น หอคอยคือกุญแจ ต้นไม้ที่กุมความจริงเอาไว้ ถ้าแปลผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะผม พอดีว่าไม่เก่งอังกฤษมาก ก็จะพยายามแปลให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วกันเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็ตื่นมา เหมือนเราจะขึ้นมานะครับโอ้ยตรงนั้นอะไรอ่ะ นี่เหมือนจะมีมอนนะ ตรงนี้เป็นเหมือนด้านหลังของตึก ดูสิว่าเราจะไปตรงไหนได้บ้าง เนี่ยเปิดมาก็เวล up เวลสามเลย โอเค ในส่วนของตรงนี้เราก็จะ ขั้นแรกเราก็น่าจะต้องหาพวกไม้อะไรอย่างงี้ไปนะครับ อ๋อใช่ ผมไม่แน่ใจว่าผมบอกไปหรือยังว่า ผมเปิดให้สัตว์มัน spawn แบบไม่อยู่กับที่นะครับ ก็คือจะมีเป็นสัตว์ที่ไม่ควรจะอยู่ตรงนี้บ้าง แล้วก็ควรจะอยู่บ้าง ก็คือจะเป็นการสุ่มเกิดของสัตว์นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็จะเจอตัวแปลกๆเยอะหน่อยนั่นเอง โอ้อันนี้ของอัพเยอะมากเลยนะพูดถึง ผมไล่ดูผมไล่อัพ โอ้ my god โอเค รอบนี้เราก็เรียบร้อยนะ เรามีทั้งขวาน และ อีเตอร์นะครับ โอเค เหมือนต่อไปเสริม status ได้ก็ได้ ก็คืออันนี้จะเป็นอัพ status เนาะ ก็ในช่วงนี้ผมจะอัพเป็นทางด้านของเลือด ขึ้นมาสักพันหนึ่ง หรือไม่ เราจะเราจะเอาเลือดขึ้นมาหนึ่ง แล้วก็เราจะเน้นไปที่ความเร็วการทำงานนะครับ สักสามร้อย เพราะว่าหลังๆมันจะต้องใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะ craft นานแค่ไหน ก็เลยจะอัพไปก่อนสักสามร้อยนะ เป็นขั้นต่ำ โอเค ต่อไปเราจะไปหาที่ตั้งถิ่นฐานอยู่แล้วกันนะครับ เราจะไปหาที่อยู่ว่าเราจะไปอยู่ไหนดี ตัวนี้สวยจังเลย น่า น่าจับมากเลยอะ เอาจริงไหม ผมอยากได้ อยากได้เลย ตัวนี้ตัวอะไร มันโจมตีเราด้วยครับทุกคน แย่ละ มันเอาจริง แล้วมันตีหัวเลย มันโดดลงน้ำ ตามเปล่าวะ เหมือนจะตามนะครับ ก็วิ่งออกก่อนแล้วกันนะ อันตรายนะ แล้วดูตาโอ้ดูมันวิ่งตาม ไม่แค้นว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย อันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ โอเคตรงมันจะปลอดภัยละ อืม มันจ้องไม่กระพริบเลยวะ เห็นไปปะ จ้องตาไม่กระพริบ ตัวนี้แย่กว่าเดิมอีกทุกคน ตัวนี้มันก็ยิงเหมือนกัน อุ้ยอุ้ยกดตัวซีสไลด์ได้ทุกคน อืม แล้วมัน ชาร์จครับผม แย่ละงานหยาบ เราวิ่งหนีมาตรงจังหวะนี้เราวิ่งมาตรงนี้เราเจอกลุ่มพานตีมอนครับเราจะทำยังไงดีลงไปตรงนี้เลยแล้วกัน อะไรอยู่บนหัว ไม่ตีใช่ไหมโอเคเราไปเราไป แต่ตรงนี้เป็นมอนเวลอะไรวะเนี่ย เวลสามแปด แล้วโดนจิ้มตาย เวลอะไรวะน่ะเวลสี่น่าสนใจจังเลยเราค่อยไปจับนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยโอ้ตัวน่าสนใจเยอะมาก น่าจับมาแต่ละตัวแต่ก่อนอื่นเราจะเก็บของของเรายังไงดีผมว่าทางที่ดีที่สุดคือเราวิ่งไป save ตรงนั้นก่อนแล้วค่อยมาเก็บของตัวนี้ก็น่าสนใจเวลสิบเอ็ด เป็นสัตว์ที่ผมไม่เคยเห็นด้วยนะทุกคน ปกติผมคิดว่าไอ้ตัวพวกนี้น่าจะอยู่ในโซนอื่นๆนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเปิดมาเป็นแบบสุ่มเนาะก็เลยอาจจะเจอง่ายหน่อย แต่อีหนูนี่มันเอาผมละ อย่าได้อีหนู นะตีตัวอื่นไปอยู่เออมันตีทีเดียวตัวแตกเลย แย่ละ พ่อแม่พี่น้องครับ มันมันฟันครับมันจะฟันแต่มันจะฟันไงเดี๋ยวผมวิ่งฉีกออกมา แบบนี้ วิ่งมา save เสาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันไอ้หนูแล้วพี่ตามมาขนาดนี้จะเอาให้ได้เลยใช่ไหม เราทำยังไงดีครับเราไม่มีอะไรสู้เลยอย่างนี้รอดยากหรือเปล่า แล้วปีนครับปีนสู้ ปีนสู้ แล้วสไลด์หนี เดี๋ยวเราเหมือนจะรอดหรือเปล่าอุ้ยโอ้ยเกือบโดนแต่ยังทันครับแล้วมันอ้อมไงมันอ้อมไงมันไม่ปล่อยไปง่ายๆครับโอ้โห อย่างนี้เอาไงครับหนีลงน้ำดีครับอยู่ทำไมอยู่ไม่ได้แล้ว โอ้โหต้องบอกว่าเป็นการ ชีวิตรอดที่ดุเดือดมาก เหนื่อยแล้วของก็ไม่ได้เอาเลยนะอย่างนี้เราต้อง stealth ไปเอานะครับผมว่าแถวนี้ถ้าเราจะอยู่นี่อยู่ยากนะครับเจ้าที่เขาโหด โหดมาก เราไปตายอยู่แถวที่อยู่นะผมว่าง่ายที่สุดเราก็น่าจะเก็บใหม่ไปเลยไหม เก็บใหม่ไปเลยดีกว่าผมว่าผมอยากได้กระบองด้วยนะครับเอาไว้จับสัตว์เนาะก็ผมคิดว่ามันจำเป็นสำหรับการตีสัตว์ให้สัตว์เจ็บนะครับ โอเคแล้วครับโปเกมอน พาสเฟียหนึ่งลูกครับ โอเคครับผมเราจะไปตัวไหนกันดีตัวนั้นนะตัวนั้นไหมคิดว่าผมไหวป่าวะทุกคน ผมว่าเราอัพเลือดหน่อยดีกว่าวะ ผมว่าไม่งั้นเราจะกลายเป็นปุ๋ยได้ง่ายนะครับ โอเคไปเริ่ม อ่ะไอ้หนูฉันเลือกนายชื่ออะไรวะ เลปไทโรคริส เลือกแกละเพราะฉันเป็นสเต็กของฉันซะอืม หวดครับหวด แล้วมันบวกแล้วครับ โอ้โหแล้วมัน แล้วมันใช้ได้ด้วยครับ หวดเลยครับไม่กลัวหวดหวดหวด อืม แล้วมันสู้ครับผม อืมแล้วโดนทุกดอกครับโดนทุกดอกและกินเต็ม อืมอย่างนี้ รอดยากครับผม โดนไปก่อนหนึ่งที จังหวะนี้ได้หรือเปล่า แย่แล้วแล้วมันไม่ยอมไง มันไม่ยอมไงครับ ต้องบวกครับ อืมอืม แล้วเลือดผมเหลือครึ่งหลอดอย่างนี้ยังไงดี อ๋อโอ้โดนทุกดอกครับโดนทุกดอกแล้วโดนเกือบทุกดอกแล้วผมสู้ ชิปละ อ๋อจะตาย อ่าสู้ไงสู้หวดหวดหวดเดี๋ยวรอมันถอยอีกรอบหนึ่งนะครับผมจะไอ้นี่ละผมจะโยนโปเกบอล จังหวะนี้แหละ ไอ้หนู ต้องติดแล้วปะ ต้องติดแล้วไหม เอ้ยติดแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็ได้สัตว์ตัวแรกมาแล้วนะครับเป็นไอ้หนูนี่ อ่า แต่ละเราได้ไปแล้วแล้วเปิดก่อนได้ปูดแบบนี้ก็ตายครับเหลืออะไรอะ
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
ชิปละทุกคน แม่ไปตีโดโดแล้วโดโดเวลสิบสองเดี๋ยวตรงนี้หนีมาเจอพึ่งอีกอือหือเกือบตาย วิ่งไปไหนดีอะเนี่ย รอดไหมเนี่ยผมเนี่ย เปิดก่อนได้ปูดแท้ๆ เก็บของครับ ตรงนี้เหมือนเขาจะตามเรากันหมดเลย ก็จริงเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีสำหรับผมนะ เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆอ้อมไปนะครับ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ เกือบแย่ครับอันนี้เรียกเกือบแย่ แต่ก่อนอื่นเลยมันน่าจะมี นี่ไงกล่องพาวเนี่ยตรงนี้เราก็ เออเออตกใจตรงนี้น่าจะเป็นฐานทัพนะครับเราก็จะวางได้เนาะ เราก็วางก่อนเลย อ่าได้แล้ว อันนี้เราจะได้ฐานมาก่อนแล้วนะครับ ใส่ตัวนี้ไปก่อน แล้วระหว่างนี้เราจะไปฟาร์มของเพื่อเตรียมสำหรับการ ฟาร์มเวลนะครับก็ค่อยๆเนาะ นกมันบินน่ากลัวมากเลยผมว่ามันเป็นนกที่ตีนั่นไงแล้วแม่งตีผมละเปิดก่อนได้ปูดอีกแล้ว อือหือ งานงอกแล้วครับอย่างนี้ ไปไหนดีวะเนี่ย ผมว่าอีหนูนี่เราจะไม่ไหวหรือเปล่า ชีพละ งานงอกจริง อืมแล้วไปไหนก็โดนลุมตี แล้วทำไมโซนแรกไปแต่ตัวดุๆวะเนี่ยเข้าใจว่าสุดแต่ไม่คิดว่ามันจะดุเยอะขนาดนี้นะฮัลโหล เดี๋ยวต้องหยิบออกมา มาเลยไอ้ลูกพ่อ ปวดมัน อืมสไลด์หลบ ตายเปล่าวะเรียบร้อย ตายไปก่อนเรียบร้อยตัวแตกไปหนึ่งตัว จัดการนกได้ครับ อุ้ยแล้ว ตรงนี้น้องช่วยขุดหินฟาร์มแร่ให้ครับ โอ้โห ซาบซึ้งเลยอย่างนี้ แต่เสียดายนะผมกะว่าจะจับน้องนะแต่ว่าไม่เป็นไร ผมรอดูเลือดน้องแต่ว่าไม่เห็นเลือดน้องนะผมก็เลยไม่จับนะครับ มัน เรานั่งฟาร์มไปก่อนแล้วกัน ผมว่าการที่เราได้สัตว์ปีกมาสักตัวหนึ่งตอนต้นเกมก็เป็นเรื่องที่ดีน่าสนใจมากครับ โอเคตอนนี้เราจะใส่เป็นอาหารของ ตัวพาวเนาะ ก็ไว้ตรงนี้ จิบละ เราเวลห้าอย่างนี้ เปิดก่อนได้ปูด จิบแล้วครับแล้วแม่งจับไปได้ไง ไอ้หนู ช่วยพ่อด้วย แล้วไม่ใช่ โอ เอ็ม จี อย่างนี้แย่แล้วงานยาก แล้วหลบหลังกำบังอย่างนี้ จุก จุกเร็วเร็วรีบตีไม่ไหวแล้วเร็วเร็ว นี่ครับแล้วเกิดการไล่แล้ววน แล้ววนไม้ อย่างนี้ ยังไง แล้วอย่างนี้จังหวะนี้ผมช่วยครับช่วยตี อืมจังหวะหลอยหลัง อืมเออ เออจัดการไปแล้วลูกพ่อ อืมหัวตีตูดตูดแตกนะตูดแตกนะอืมอืมเรียบร้อยแล้วล่วงครับ ล่วงเลยอย่างนี้ ต่อไปเราจะเอาพาวของเรานะครับไปขึ้นข้างบนนะครับไปโจมตีบวกกับฟาร์มเวลนะแล้วก็จับพาวมาเพิ่มเนาะ เราจะเฉพาะอะไรโดยเราจะเอาเฉพาะพาวที่ผมสนใจเนาะทุกคน ที่ตรงนั้นเป็นของผมนี่หว่า เอาได้ไหมวะ เป้าอะดิ ต้องลุ้นว่ะครับทุกคน อ่าแล้วจังหวะนี้ stealth มา หนีมาแบบนิ่มๆ เก็บ ตึบ วิ่งเลยครับจ่าเอ้ยผมอยากได้ตัวนี้ว่ะทุกคนสนใจตัวนี้มากทุกคนเห็นเหมือนกันไหม ตัวหลังคาตรงนี้ นี่ไอ้หนู มาเลย นี่ครับ แล้วเปิดก่อนได้ปูด ผมว่าต้องได้แล้วแหละ อย่าดื้อ เออเราตายไปเนี่ย มันก็ลุ้นเอาแล้วนะครับ ได้ก็ได้ไม่ได้มันก็ตายตรงนี้แหละ เอาพาวช่วยเราก่อนครับ แล้วนกมันมาลุมตีอย่างนี้ ยังไงดี ยังไงดีแล้วสอยล่วงไปหนึ่งครับ สอยล่วงหรือเปล่า แล้วสไลด์หลบดิจิตอล อืมแล้วล่วงครับสอยล่วงไปอีกหนึ่ง ยังไงดี เราสอยครับสู้ครับอุ้ยเรามีตัวช่วยตีครับผม มีตัว assist อยู่นั้น แล้วยิงล่วงหรือเปล่าอย่างนี้อย่างนี้ยิงล่วงหรือเปล่าครับรอดยากแน่นอน นี่ โอเค ล่วงเป็นที่เรียบร้อย ตัวนี้จะเป็นศึกใหญ่ครับผม อุ้ยตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมว่าเราเอาตัวนี้ไปด้วย อุ้ยแล้วมันโอ้ my god เนี่ยผมว่าเราได้แน่ มาดูหน้ามันนะหน้ามันดุมาก ชีพตายไปละ โอ้เรียบร้อยนะเป็นผักเลยครับ จบเลยอย่างนี้ มีอีกหรือเปล่าไอ้หนู ไม่ ชีพละ เอานี่ตีไปก่อนครับ มันจะแย่วะ เรียบร้อยใส่ล่วงไปอีกหนึ่ง โอเค แล้วเราก็ได้ เหมือนเป็น ลูกบอลเขียวนะครับน่าจะดีกว่าสีฟ้าเนาะ ตอนนี้เราจะปล่อยไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเวลมันสามแปดนะเดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์ทีหลังเฮ้ยแล้วตรงนี้ ตรงนี้มีตัวใหญ่ หน้าตาน่าเกรงขามมาหน้าเราจับสุดๆมาเลย เปิดก่อนได้ปูด เฮ้ย แล้วจับแบบนี้ต้องได้แล้วแหละเลือดเหลือนิดเดียว ถ้าถือว่าตีทีนึงก็จะตุยแล้วนะครับ โอเคแล้วตรงนี้มีตัวเป็นธาตุไฟครับผม เราเอามาสู้เลยครับ เอาตัวนึงถ้าได้ก็เอาตัวนึงแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เอาครับ มาแล้วเปิดต่อครับเปิดต่อได้ปูดเปิดต่อได้ปูดเลย นี่ครับเราเราหลบหลังต้นไม้กัน damage นะครับ แล้วเปิดมาอย่างนี้เปิดมาก่อนเลย อืมลวงไปหนึ่งครับผม ยิงอีกทีหนึ่ง ผมว่าเราพอก่อนอย่าตายนะ โอเคแล้วจังหวะนี้จังหวะปาสวน ต้องได้แล้วหรือเปล่าครับผม อย่างนี้ เรียบร้อยเอาไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอครับก็เอาใหม่ไม่เป็นไรเราปาได้เรามีอยู่หกลูกนะครับ รอบนี้ต้องได้แล้วแหละ เออต้องอย่างนี้ โอเคน้องดูเวลไม่ค่อยเยอะกันเท่าไหร่ ตัวนี้เป็นยังไงเอ่ย ตัวนี้น้องทำอะไรได้มั่ง ดูเป็นวัน มันดูไม่ค่อยเก่งเลยไหลลอง โอเคเก่งก็ได้ มาแล้ว summon มาก่อนเลย แล้วหวดก่อนหวด หวดหวดหัวโยก แล้วนั่งหวดแต่ไม่สนใจอย่างนี้ตีฟรีอีสปอร์ตถ้าเป็น carry เขาเรียกว่ายืนซอยฟรีครับผม ยังไงดีเอ่ย อืม ลองจับก็ได้มา ลองเอามาก่อนนะผม ไม่รู้เหมือนกันทำอะไรถือว่าเป็นการวิจัยแล้วนะครับ เราจะมาไล่ดูนะว่าตรงนี้จะมีอะไรว่าเออตรงนี้มี พาวอยู่ตัวหนึ่งครับผม เป็นตัวแกะเนาะตัวนี้ ถ้าเกมให้จับก็คงจะเป็นให้เราจับใช้ไปทำงานนะให้ไปแบบทำงานแบบในการช่วยขนของอะไรอย่างนี้ให้เล่นง่ายขึ้นด้วยความที่ว่าพาวตัวนี้ไม่สู้คนนะครับ จัดเลยหนึ่งตัว ห้าตัวนะครับไม่ยากเท่าไหร่ โอเคต่อไปเป้าหมายต่อไปอีหนูนี่ แย่แล้ว เอาไปด้วยครับ อืม แล้วเข้ากระบาลเน้นๆ ต้องได้แล้วหรือเปล่าอย่างนี้ ได้แล้วครับแน่นอนหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราจะมาเดินทัวร์ข้างบนกันหน่อยเดี๋ยวว่าเราจะ ทำอะไรต่อดี อุ้ย หมาน้ำแข็ง จับเลยได้ปะ เปิดก่อนก็ได้ ไม่น่าจับ ยากเท่าไหร่ นี่ครับ เขกเข้ากระบาล ตรงนู้นคืออะไร ตรงนู้นคือปลาเหรอ มันปลาลอยได้ทุกคน โอเค เรียบร้อย โอเค เราจะเดินไปตรงนี้สักหน่อยนะครับ ผมเห็นตัวอะไรแป๊บๆ ตรงนู้นเป็นนก ผมว่าน่าสนใจนะ คือถ้าเรามีนกก็น่าจะดีนะครับ แต่ว่า แต่ว่าเราก็มีมังกรที่เราขี่ได้เหมือนกันเนาะ เอาเอาไว้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้เราจับได้ จับดีไหมหนอ แล้วมันบวกว่ะทุกคน เดี๋ยวเราลองเทสน้องก่อนเลย มองไม่เห็น เออ แล้วเอมพลาดอย่างนี้ ยังไง หวดเลย อืม หวด หวด หวดกระบาลแยกเรียบร้อยแล้วหลับไปหนึ่ง เราชาร์จต่อครับผม อุ๊ย เราข้ามตรงนี้ไปเลยดีกว่านะครับผมว่า ทำไมดีวะ ตัวด้านหลังน่าสนใจมาก สไลด์หลบมาแล้วจังหวะนี้ หวด หวด ตบ หัวโยก หวด เคกระบาล เคกระบาล อืม ยังไง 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 แล้วล่วงไปเรียบร้อยนะครับ นี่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  ตรงนี้ ตรงนี้ เราเจอลิงข้างครับผม ชิปละ ทำยังไงดีวะเนี่ย ผมรู้สึกว่าถ้าสมมติเราจับพาวที่มันเต็มทีมนะครับ พาวจะไปอยู่ในบ้านเราแทนนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เราจะเอาไปให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะ เราทำสวนสัตว์ ไอ้หนู อย่าเปรี้ยว ไม่มีมะนาว อืม ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ เอาตัวนี้ด้วย ยิงสกิดตูดไปก่อน ตัวไหนดี เนี่ยครับ เอาแรม โลฟูฟ่อง อืม แล้วเอาน้องมาเป็นโล่ หรือว่าจะอะไร เรียบร้อยแล้วได้อย่างนี้ โอเคเราจะเอากลับไปที่บ้านก่อนนะครับ ไม่เอาก็จับกลับไปบ้านก่อนนะผม น่าจะไหวแล้วละมั้ง โอเค ตรงนี้มีการไฟท์กันแล้วครับผม เรามาแจม อือหือ แล้วเรามาแจมอย่างนี้ต้องได้สักตัวติดไม้ติดมือไปแล้วไหม เอาไปก่อนหนึ่งตัว เอาหมดไม่สนใจ อือหือ สวยครับ แล้วล่วงไปหนึ่ง แล้วกระสุนหมดอย่างนี้ สงสัยต้องบวกมือเปล่าแล้วครับ หวด หัวโยก หวด อืม ยังไง ยังไงดี เราว่าอย่างนี้ เรียบร้อย รอดยากครับผม อืม อ่า ได้เพื่อนมาแล้ว เราจะเอาเป็นบ้านเล็กๆ ก็เป็นกระต๊อบเล็กๆแล้วกันนะครับผม เอาไว้ตรงโซนนี้เนาะ ขอสักสี่บล็อกแล้วกัน ต่อไปตรงนี้ลานตัดไม้ ผมว่าเราทำลานตัดไม้ไว้ให้สัตว์ด้วยก็น่าสนใจดีนะครับ เราจะทำเป็นลานตัดไม้ไว้ให้สัตว์ด้วยแล้วกันเนาะ นี่เราได้ลานตัดไม้แล้ว เราจะเอาไว้ เฮ้ย อันนี้เหมืองหินเราทำได้เหมือนกันนี่หว่า ใกล้กัน ตรงนี้มีด้วง โอ้ น่าสนใจมาก อย่างนี้ก็จับเลยครับ เปิดก่อนได้ปูดหรือเปล่า ผมว่าอย่าดีกว่าวะ ผมว่าปูดแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย เราสอยมาก่อน นี่มาเลยหนุ่ม อยากได้ด้วงครับผม ต้องเปิด แล้วมันไม่พอใจครับ มีน้ำโห ยังไง มีน้ำโหแล้วมันทำไม ด้วง น้องด้วงจะเอายังไง อึส เข้าเหม่งเต็มๆนะครับ นี่ได้แน่นอน มั่นใจ เดี๋ยวต่อไปก็เป็นไอ้ตัวนี้นะครับ หน้าน้องจิ้มลิงดี อืม อืม แล้วขู่ครับ แล้วขู่แล้วยิงเท้าไว้ แล้วปาเข้าหัวกระบาลแยก ต้องได้แล้วแหละ เอ๋ ได้เรียบร้อยครับผม เราต้องไปจับแล้วล่ะครับ เวลสองเองด้วย เดี๋ยวนะ มันคือหมาไฟแต่เป็นสีฟ้าปะ ได้แหละ เอาเหมือนกัน เอาหมด ถูกใจเอาหมด ติดแล้วแหละ ไม่น่ายาก ไลท์หลบดิจิตอล ครับ ไปเราจะเอานกต่อครับ ต่อผม เปิดนกต่อ นกตายเลย เออ ครับ นี่นี่ วันนี้ครับผม เราจับน้องกลับไปบ้าน ดูหน้าน้อง มันกลมน่ารักมากเลย อีกทีหนึ่งกลับ โอเค ได้แล้ว กลับไปหมดเลย จริงปะเนี่ย เข้าเหอะ ไป ไป นี่น่าจะมี checkpoint เจ็ดสิบเมตรข้างหน้านี้ โอเคเดี๋ยวเราจะไป checkpoint ข้างหน้าก่อนนะ อ่าเนี่ยได้ละ นี่หนึ่งครับผม ครับผม โอเคทุกคนงั้นเอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ก็เอาไว้จบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ใน part หน้านะเดี๋ยวผมจะ พาเราไปตะลุยบอสแล้วก็เปิดหอคอยกันนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อๆไปเนาะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมบายเด้อ